าาส้อลในขณะที่หลายต่อหลายคนกำลังเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองกลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์ใดๆและทำหน้าที่ที่เกินกว่าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดน ที่นี่ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรกว้างใหญ่กว่า3,400ตารางกิโลเมตรพวกเขาทำหน้าที่ซึ่งอาจต้องแลกด้วย <worlds> ชีวิตการ <_ t od ic> ลาดตรเวนคือภารกิจสำคัญของกองก,งกำกับการตำรวจตเวนชายแดนที่13การจนบุรีเพ <_ t od ic> ื่อปกป้องผื้นป่าจากกลุ่มค้าไม้เถื่อน ขาม,มนุษย์ระยะเสพติดรวมถึงปกป้องชายแดนอธิปไตยของไทยจากองไทุหนึ่ง ีเหตุการณ์ระทกยฟลงดังไม่ทราบฝ่ายที่จุดพัดยลือเปลี่ยนที่นี่บ้านทีไรป้าอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบ,บุรีสุดเขตชายแดนฝั่งตะวันตกของไทยในพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้ไม่ว่าหน้าที่รัวของชาติหรือแม่พิมพ์ของชาติก็สำคัญไม่แพ้กัน พวกเขาต้องเป็นทั้งครูของเด็กๆเป็นช่างตัดผมและเป็นกระทั่งพระครัวเยส ตัวเนในหมู่บ้านเป็นไงบ้างเนี่ยรระเยระวังยะหลายครั้งที่พวกเขาต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วยในพื้นที่สุดยากลำบากของบ้านที่ไร่ป่าซึ่งได้ชื่อว่า ทโหดที่สุดในยามหน้าฝนบางครั้งต้องเดินเท้าระยะทาง40กิโลเมตรใช้เวลากว่า8ชั่วโมงทุกครั้งที่เดินทางความเป็นความตายมีค่าเท่ากัน ก็มีหลายชีวิตเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ช่วยพวกเขาไว้มีคนเคยบอกว่าชีวิตตำรวจตะเวนชายแดนนั้นเป็นพวกร่างเดียวแต่มีหลายวิญญาณในทุกวิญญาณทุกภารก,กิจของพวกเรา เราทำด้วยคำคำเดียวครับนั่นคือคำว่าเสียสละคำที่ใช้น้ำหน้าพวกเราเสมอมาและย้ำให้ล,ลึกตลอดเวลาว่าความผาสุกของประชาชนความร่มเย็ยนของแผ่นดินอยู่เหนือชีวิตและความเหนือยากของตํารวจตระเวชเนชายแดนทุกคนเราเชื่อว่าไม่มีที่ใดที่พลังแห่งความดีไปไม่ถึง issue Suzuki Cross 4x4 พลังดีเปลี่ยนโลก